ดู เดี๋ยวพี่ถาม จ๊ะเอ๋เห็นไหมโอเค น้องเนยเหมือนเดิม
นั่น
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้วล่ะ
นั่งเครียดอีกแล้ว
สวัสดีพี่เอาหมวกด้วยล่ะเด้อเปิ้ลเอาหมวก
เออ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม เอาไปมองกล้องดีล่ะมองอะไร นั่นมองกล้อง เห็นไหมกล้องน่ะเออมองแล้วก็บอกว่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนอ่ะแบมือแบมือ แบมือแบมือสวัสดีจ้าก้มหัวด้วยจ้าอืม สวัสดีจ้าวันนี้ ก็เหมือนเดิมพ่อเลิกงานมาใช่ไหม พ่อเลิกงานมาก็ พาน้องเนยมาทักทายเนาะ มาทักทายเนาะ ทักทาย เอฟ ซี เนาะเออ เอฟ ซี อืมพี่ๆอ่า ลุงลุงป้าป้านะนะอาอาเหมือนเดิมเนาะอ่าถ้า ถ้าเข้ามาดูแล้ว ก็อย่าลืม อ่าอย่าลืมอะไร กดอะไรให้หนูด้วยนะเนาะ กดอะไรให้หนูด้วยนะวันนี้หนู หนูมา พูดคุยพูดจา ภาษา ชาวบ้านเนาะใช่ไหมแม่นบอมาคุยมาคุยน้ำพอเนาะอืม มาคุยน้ำพอไม่เอาหมวกตัวนั้นล่ะ
ไม่มี ยังไม่ได้ซักเลย
ไม่เอาหมวกตัวนั้น
มันไม่มีแล้ว
ฮะ
มันไม่มีแล้ว
เอาก็เอาหมวกตัวที่เคยใส่น่ะเร็ว
ก็มันยังไม่ได้ซัก
โอ้ยเนาะ มึงแน่ละผู้ท่านผู้ชมเอ้ย บ่ได้การเลยเอามาแต่หมวกเนี่ยนี่เพื่อหยังน้อเนาะ
เอ้า
บ่งามเลยเนาะล่ะหมวกแนวนี้บ่งามเลยบอกเลยว่าบ่งามเลยเนาะล่ะเนาะ
เหมือนเขาชอบด้วยเห็นไหมเขามองอะนะ เขามองอยู่ไม่เห็นนะ
หึ
เขาชอบ
บ่งามเนาะล่ะเนาะเอามาเพื่อหยัง บ่ได้มักเลยแบบนี้เนาะล่ะเนาะ ย้านแต่บ่อันอันนี้เนาะหนูเนาะ ย้านแต่หนูบ่อันนี้เด้อเดี๋ยวนี้
ก็มันไม่มีอ่ะ
ก็สองสามอันไม่เห็นเอามาเนาะล่ะเนาะ
ก็มันใส่ไม่ได้แล้วนะมันเล็กแล้ว
นั่นแหละเอามาเลย
โอ๊ยจะไปใส่
เอามาเลย ก็ เอฟ ซี อยากดูอ่ะเนาะ เออ เอฟ ซี อยากดูเนาะ อืมเป็นไงน่ะคุยกับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว หืม คุยกับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว อืมเป็นยังไงวันนี้หนู กลัวแต่หนูไม่สวยนะเนาะเอาหมวกอะไรมาให้ก็ไม่รู้เนาะล่ะเนาะอืมหนูไม่อยากใส่เลยหมวกแบบนี้ใช่ไหม น่าเห็นไหมล่ะไม่อยากใส่พอใส่ปุ๊บหนูก็บ่นปั๊บเลยใช่ไหม อืม ไหนมีน้ำลายไหม ฮะมีน้ำลายไหม เอออืมน่ะ อืม เป็นยังไงอ่ะ อืมเนาะล่ะเนาะโอ้ อืมบูบูเป็นยังไงล่ะหืม ดู เอฟ ซี หน่อยคุยกับ เอฟ ซี หน่อยเร็วอืม ตบมือแปะๆก่อนไหม ตบมือแปะๆไหมอ่ะตบมือแปะแปะอ่าไหนลองตบมือแปะๆก่อน ตบมือแปะแปะหนูจะมาร้องเพลงร้องเพลงอะไร ดีเนาะเนาะ น้องเนยตบมือแปะแปะจะมาร้องเพลงอะไร เออตบมือตบมือแปะแปะตบมือตบมือตบมือแปะแปะ น่าตบมือแปะแปะเรียกแพะกินนมใช่ไหมอืมอืม แล้วยังไง ฮะ อืมน่า โอ้ยอารมณ์ไม่ดีแล้วนี่เนาะล่ะเนาะอืม อ่า มาคุยกับท่านผู้ชมหน่อยแล้วสักหน่อยแล้วเนาะอืมอืมคุยสักหน่อยก็ยังดีนะ ฮะ สักหน่อยก็ยังดีเนาะว่ายังไง อืม หรือหนูต้องการแบบนี้เหรอ ต้องการแบบนี้อัจจุยวับ อัจจุยวับ อัจจุยวับเอ้าน้ำลายอีกแล้ว อ่าไหนไหนไหนลองดิหนูชอบไหมครับแบบนี้อัปปิ้ววับ อัปปิ้ววับ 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 ชอบไหมแบบนี้ฮะ ชอบไหม เฮ้ยต้องทำแบบไหนดีเนาะหนูถึงจะชอบเนี่ย เฮ้ยต้องทำแบบนี้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไหนลองดู ชอบไหมแบบนี้อัปปูว้า ปิ้วปิ้วว้า เอาเดี๋ยวเอามาให้ เอฟ ซี เห็นเนาะเอาหนึ่งสองปิ้วปิ้วว้า อัปปิ้วปิ้ว ว้า เห็นไหม มองดู เอฟ ซี นะอันนี้สองหนึ่งสองอายา อันหนึ่งสองสาม อันหนึ่งอันสองสาม ใช่ไหมชอบไหม เอาไหมหนึ่งอันสองอันสาม อันหนึ่งอันสองอันสาม เหนื่อยแล้วเนี่ย เนาะ เหนื่อยแล้วเนี่ยเอาไหม เอาใหม่ไหม อ่ะหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสาม กลัว เอฟ ซี ไม่เห็นเนาะถ้ายกสูงกว่านี้เนาะเอาใหม่เอ้ยเอ้า ไม่เป็นยังไงชอบไหม ชอบใช่ไหม ชอบก็หัวเราะยิ้มให้ เอฟ ซี ดูหน่อยหนึ่งสองสาม ใช่ไหมชอบไหมชอบใช่ไหม ชอบมากไหมอ่ะชอบไหม เอา หนึ่งสองสามเอ้ย เอออันหนึ่งอันสองอันสาม ชอบไหม ชอบไหม ชอบมากไหม ชอบไหม เอาเริ่มเบื่อแล้วเอาใหม่เนาะเอาเริ่มเบื่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆลองถอดหมวกก่อนดิเอออ่ะเห็นเต็มเต็มเลยบาทนี้เอาลองเบิ่งอันหนึ่งอันสองอันสาม อันหนึ่งอันสองอันสาม สนุกไหม ชอบไหม ชอบไหม แล้วชอบใช่ไหมเอาอีกไหม เอาหนึ่งอันสองอันสาม อันหนึ่งอันสองอันสาม ชอบไหม ชอบไหม ฮะ เอาอ่าโอเคโอเคใส่หมวกใหม่ เอาหนูจะใส่หมวกใช่ไหม เอออ่าใส่หมวกอ่ะเป็นยังไง ให้ เอฟ ซี ดูไหมหนึ่งเอาสองเอาสาม ชอบไหม อ่ะชอบไหม ชอบไหม หนึ่งสองสาม อันหนึ่งอันสองอันสาม อันหนึ่งสองอันสาม เอา ไม่เอาแล้วเนาะ พ่อเหนื่อยแล้ว พ่อเหนื่อยแล้วเนาะ อ่ะอ่ะโอเคพอก่อน เหนื่อยแล้วพ่อเหนื่อยแล้ว ก็ตัวใหญ่ขนาดนี้ใครจะไม่เหนื่อยเนาะ ขับรถเดียวเหรอ อืมขับรถเดียวเหรอตบมือก่อน ตบมือก่อนตบมือแปะแปะอ่ะ ตบมือแปะแปะก่อนเร็วตบมือแปะแปะเรียกแพะกินนม ถ้างั้นถ้าถ้างั้นถ้างั้นถ้าถ้าหนูง่วงนอนหนูก็ bye bye เอฟ ซี ก่อนเร็ว bye bye เอฟ ซี ก่อน bye bye อย่างงี้ bye bye หนูขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ หนูหนูง่วงนอนแล้ว พรุ่งนี้หนูค่อยมาใหม่นะคะใช่ไหม ใช่ไหม พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ วันนี้หนูเหนื่อยแล้วใช่ไหม อืม หนูเหนื่อยแล้วหนูขับรถบุนๆแล้วเออ ใช่ไหมชอบไหมแบบนี้เอ้า ชอบไหมดูอะไรดูดูพี่เตะบอลเหรอ ดูพี่เตะบอลเหรอ อ่ะโอเคหัวเราะอีกรอบให้ เอฟ ซี ดูก่อนเร็ว หัวเราะอีกรอบให้ท่านผู้ชมดูก่อนเร็ว อ่ะ หัวเราะอีกรอบเนาะ ให้ เอฟ ซี ดูเอา ดูนะคะหนูจะยิ้มให้ดูเร็ว เอฟ ซี อยากดูเร็วเอาหนึ่งสองเอาเอาหลุดแล้ว หลุดจ้อยเนาะล่ะเนาะเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะคราวนี้เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะหนูไม่ใช่ตุ๊กตานะเอาหนึ่งเอาสอง อันหนึ่งอันสองอันสาม เอา ไม่ยิ้มเลยอ่ะ เอาใหม่ไม่สนุกเลยเหรอ อันหนึ่งอันสองอันสาม อันหนึ่งอันสองอันสาม อันหนึ่งอันสองอันสามโอเคสรุปแล้วเหนื่อยแล้วใช่ไหม อ่ะถ้าเหนื่อยแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็ว อืมอ่ะโอเค สรุปแล้วหนูก็ เหนื่อยแล้วใช่ไหม หนูเหนื่อยแล้วหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ว่าไงหนึ่งสองสาม อันหนึ่งอันสองอันสาม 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 โอเค ยิ้ม เร็วหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม โอเคนะคะ bye bye แล้ว bye bye